ครับ อันนี้เกจ วัดน้ำมัน ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แบบอันนี้นะรุ่นเก่าเนาะ สังเกตได้เลยคือ เห็นไหมฮะ เขาจะใช้เป็นขดลวดนะ ขดลวด พันกัน มีเป็นระดับนะแบ่งเป็นระดับ เห็นไหม อ่าเพื่อ นี่ฮะแบ่งเป็นระดับ เพื่อมันเพื่อทำให้มันมีความต้านทานเนาะ อืม เดี๋ยว จะมา ทดสอบให้ดูว่า เขาทำงานยังไงนะ อาจจะรู้กันแล้วล่ะ ครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็เห็นไหมเขาจะมีสองขั้วเนาะ เราก็สังเกตง่ายๆเลยอันไหน อันไหนที่ควรจะเป็นไฟบวกเข้าไฟ ไฟบวกเข้าหรือไฟลบเข้าตรงไหน ตัวนี้ก็จะมี ฉนวนกั้นนะก็ต้องเป็นไฟบวกเข้าอยู่แล้ว เนาะ ไฟบวกเข้ามายังไงก็เขาก็จะเข้ามาแล้วก็เนี้ย เข้าผ่านในตัวนี้นี่ ครับเขาจะเป็น ขดลวดพันรอบๆแกนอันนี้นะ ผมเรียกชื่อภาษาอังกฤษไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวจะลองลอง ใช้มิเตอร์นะวัดดู อันนี้เขาก็เป็นความ ตัวต้านทาน ปรับค่าได้เนาะ อ่าเห็นไหมมันปรับค่าได้มัน พอลูกลอยเนี่ยลูกลอยมีลูกลอย ลอย เข็ม ลูกลอยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ อ่าอันนี้เลื่อนขึ้น มันขึ้นปั๊บก็มาตรงนี้ ความต้านทานก็จะน้อยนะ เห็นไหมเพราะว่าขดลวด ของเขา มันวงมันเล็กอะ่ะ ถ้านี้เราก็เลื่อนลงไป ถ้าต่ำสุดก็จะ ใหญ่นะ ปลายเขาจะใหญ่ฝั่งนี้ อ่า เราจะทดสอบด้วยมิเตอร์กัน ก็ใช้มิเตอร์เข็มนะ ดิจิตอลก็ได้นะแต่ มีเหตุผลนะใช้ เอ่อมิเตอร์เข็ม นะครับ นี่นะอันนี้ก็คลิปนี้แล้วกัน ครับ แต่ วัดความต้านทานอ่ะจะเอาขั้วไหนก็ได้เนาะสำหรับมิเตอร์ แต่ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มเขาจะปล่อยไฟมาทางขบสีดำนะ แต่มาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแหละ เห็นไหม ความต้านทานก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ปรับมาที่คูณหนึ่งนะ เห็นไหมเข็มมาอยู่นี้นะนี่นี่ ครับ ก็ อ่านตามเข็มเอาเนาะ คือข้อ ข้อดีของอ่ามิเตอร์ดิจิตอล นี่นะ คือเขาบอกไปเป็นตัวเลขเลยเราก็ไม่ต้อง อ่าอ่านตัวเลขเนี่ยแล้วก็มา มาแปลงนะ อันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณแปดสิบเนาะ ใช่ไหมอ่ะ อืมก็ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ นี่ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนขึ้นมานะ เห็นไหม นี่ เอาเข็มก็ค่อยๆค่อยๆตกลงมานะเห็นไหม อ่า ครับ พอ พอเลื่อนลงมานะก็ตามเข็มนี้เลย ครับ อ่า ฟืบ ฟืบ อืมโอเคเนาะ อ่าครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะ อันนี้ ลองใช้ดิจิตอลวัดดูนะ ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ เสียบหกเสียบหกเข้าไป ครับ อ่า นี่นะ ก็อยู่ลักษณะนี้เนาะ ได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือมันลงสุดนะ ก็แปดสิบแปด จุดห้าโอห์มเนาะ อ่าก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะตัวเลขก็จะขยับนะ อ่า มัลติมิเตอร์ดิจิตอลอ่ะ เขาจะต้องไปคำนวณและประมวลก่อนไง ครับผม ก็จะ ต่างจาก มิเตอร์เข็มเนาะ เมื่อก่อนก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามิเตอร์ทำไมต้องใช้มิเตอร์เข็มกันอยู่ แล้วผมเข้าใจแล้วนะว่ามันจำเป็นมากสำหรับ ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะ ครับผม อ่าเนี่ยฮะนี่ก็นะมิเตอร์เข็มกับมิเตอร์ดิจิตอลนะก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ลงสุดก็ร้อยเก้าเลย ปั๊บ อ่าข้อดีของเขาคือเนี่ยเราบอกเป็นตัวเลขให้เรารู้เลยว่า ค่าความต้านทานในแต่ละย่านอ่ะ มีเท่าไหร่ อ่าเราไม่ต้องไป อ่านเข็มเนาะ โอเคนะ ครับก็จะลองการทำงานของเขาเลยเนาะ ก็ ผมต่อไว้เลยเรียบร้อยละ อ่าปลั๊กเสียบของเขาหายหมดเลย ก็ใช้เป็นหางปลานะ แต่ผมใช้เป็นที่มีฉนวนหุ้มเนาะผ่าตรงนี้แล้วยัดเข้าไป ทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับสายไฟผมก็มีแค่ม้วนเดียวนะก็ใช้บวกลบด้วยกันเลยแต่แค่ทำสัญลักษณ์ให้หน่อย เพราะว่าไหนบวกไหนลบเนาะ อันนี้ก็ต่อโผบ แดงดำเข้าละ กาว ผมก็ไปลงที่ตัวรถเลย นะก็ไม่มีอะไรเราเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วก็อันนี้ผมต่อไว้ละ เปิดสวิตช์ไฟก็จะเข้า เข้าผ่านเกจ เกจ fuel อะเนาะ เกจน้ำมันเนี่ย แล้วเขาก็จะปล่อยไฟ มาที่ลูกลอย นะครับเขาก็จะปล่อยไฟมาที่ลูกลอยแล้วก็ เหมือนการทำงานเขาจะเป็นเหนี่ยวนำนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็ไม่ได้ช่ำชองชำนาญด้วยผมก็งงเอา นะก็นี่นะเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์เลย อ่าก็ดูโวลต์อันนี้ลูกลอย ลูกลอยมันก็อยู่ที่ขึ้นสุดนะขึ้นสุดคือน้ำมันเต็มถังอ่ะ อ่าเดี๋ยวดูว่าโวลต์มันมาเท่าไหร่ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงของโวลต์เอา เนี่ยเปิดปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ มีไฟขึ้นแล้ว อ่ามีมาสองโวลต์เข็มค่อยๆขึ้นนะเห็นไหม คือ อ่าเห็นไหมฮะเข็มมันขึ้นสุดละ อ่าแต่ว่า มิเตอร์วัด ไฟได้ที่สองโวลต์เนาะ คือนี้คือน้ำมันเต็มถัง นะ มันก็จะช้าๆหน่อยเนาะตามอายุของรถนะ เห็นไหม ก็ เกียร์ยังใช้ได้อยู่นะฮะถึงจะเก่าเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับ ขยับลูกลอยนะ ให้มันต่ำลงเนาะ จำลองว่าน้ำมันมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ นะ ก็ดู เข็มกับโวลต์ด้วยแล้วกัน เห็นไหม โวลต์ค่อยๆเพิ่มขึ้น นะฮะเพราะความต้านทาน มันสูงขึ้นไง ครับ เห็นไหม คงต้องเรียกว่าแรงดันตกคร่อมมาเนาะ ถ้าภาษา วิชาการไหมอะ ผมก็ไม่รู้นะนี่ครึ่งถังนะ ลูกลอยลงมาครึ่งหนึ่ง แรงดันตกคร่อมก็อยู่ที่ห้าเนาะห้าโวลต์เนาะ อ่า แล้วก็น้ำมันหมดเลย เอาหมดไปเลย คลิปจะยาวแบตจะหมดแล้วด้วย ก็เนี่ยก็มี คร่อมอยู่ที่ หกจุดเก้า โวลต์เนาะ น้ำมันหมดเลย ครึ่งถังอีกทีนึงดิ เดี๋ยวทำไหม อ่า เข็มมันก็จะช้าหน่อยเนาะ โอเค ครึ่งถังแล้วก็มาสุดเลยเต็มถัง อืม ก็ประมาณนี้นะฮะก็ คงจะใช้ โอเค